สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เกื้อและท่านผอ.สตผ.นะคะ ท่านผอ.กชพันธ์นะคะ เราก็จะมาร่วมพูดคุยกับทุกท่านนะคะ ก็ในช่วงชวนคิดชวนคุยนะคะ เราก็จะมาคุยกันนะคะ ในเรื่องของผลการประเมินนะคะ การติดตามและประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ซึ่งเป็นภารกิจหลักนะคะ ของสำนักติดตามเราเองนะคะ ที่มีการติดตามมาอย่างต่อเนื่อง และในปีนี้นะคะ ท่านผอ.เนี่ยก็จะมาเล่าให้เราฟังนะคะ ว่าเราเนี่ยมีการติดตามในประเด็นไหนบ้างนะคะ มีกรอบในการติดตามนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ขอเรียนเชิญท่านผอ.ค่ะ
สวัสดีค่ะก็ วันนี้นะคะก็จากที่คำถามของน้องเกื้อนะคะสำหรับการติดตามประเด็นการติดตามของปีที่แล้วนะคะในปีงบประมาณ 2567 มีด้วยกัน 4 ประเด็นด้วยกันนะคะประเด็นแรกนะคะนโยบายจุดเน้นของสพฐ.ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ถึง 2568 นะคะ มีด้วยกัน10 ข้อนะคะก็คือข้อที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัตินะคะข้อที่ 2 จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตยข้อที่ 3 ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลายข้อที่ 4 ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้นนะคะข้อที่ 5 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนข้อที่ 6 จัดการเรียนแบบเรียนรวม 7 การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ 8 เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา 9 เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา 10 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะแล้วก็สำหรับนโยบายเร่งด่วนนะคะ Quick Win ของสพฐ.นะคะปีที่แล้วก็มี2 ประเด็นหลักๆนะคะก็คือลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบไปด้วย 6 ประเด็นย่อยนะคะก็คือมีการเพิ่มประสิทธิภาพบริหารงานบุคคลแก้ไขปัญหาหนี้สินครูโรงเรียนขนาดเล็กลดภาระการประเมินของสถานศึกษา เรื่องของการป้องกันทุจริตการสื่อสารและประชาสัมพันธ์องค์กรนะคะ สำหรับประเด็นหลักอีกประเด็นหนึ่งก็คือลดภาระนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะประกอบไปด้วย5ประเด็นย่อยนะคะก็คือ anywhere anytime นะคะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเทคโนโลยี การเสริม สร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวการชี้แนะ โคชชิ่งนะคะสุขภาพจิตของผู้เรียนธนาคารหน่วยกิต1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพเสริมสร้างทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียนนะคะ และก็อีก 2 กรอบประเด็นใหญ่ๆที่น้องเกื้อได้ถามนะคะก็คือมีตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติการของสพฐนะคะก็มี 4 กลยุทธ์ด้วยกันมีการเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาการ ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 นะคะเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยในทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็สุดท้ายมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามี 3 มาตรฐาน ด้วยกันนะคะซึ่งทางเขตพื้นที่ก็เป็นที่รับรู้แล้วก็ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะมี 4 กรอบประเด็นด้วยกัน
ค่ะก็ ค่ะจาก4กรอบประเด็นนะคะที่ท่านผอ.ได้บอกมานะคะทั้งเป็นประเด็นนโยบายที่ต่อเนื่องมาจากนโยบายเรียนดีมีความสุขของท่านรัฐมนตรีนะคะนโยบายของสพฐ.ทั้งตัวชี้วัดและก็มาตรฐานเขตนะคะท่านผอ.มีตัวชี้วัดในประเด็นใดนะคะองค์ประกอบใดบ้างที่มีการประเมินที่มีการให้คะแนนก็คือจัดระดับคุณภาพหรือมีประเด็นใดบ้างที่อาจจะมีการติดตามแต่ไม่ประเมินผลนะคะท่านผอ.
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะก็สำหรับ ประเด็นทั้งหมดเดี๋ยวขอดูสไลด์นะคะก็คือประเด็นการติดตามประจำปีงบประมาณ 2567 ของปีที่แล้วนะคะก็ปีนี้ทำไมเราถึงก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนก่อนว่าทำไมวันนี้จะต้องออกมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบ ก็เพราะว่าวันนี้เป็นวัน ต้นของปีงบประมาณใหม่ก็คือเดือนตุลาคม หลายเขตพื้นที่หรือแม้แต่สพฐเองก็ต้องจัดทำแผน ในช่วงปีงบประมาณใหม่ก็คือ ปีนี้ช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการมานำเสนอผลการติดตามทั้งหลายเนี่ยเพื่อให้แต่ละท่านแต่ละเขตพื้นที่แต่ละโรงเรียนเนี่ยได้นำผลเหล่านี้ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาและยกระดับคุณภาพให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น และก็แผนปฏิบัติการของสพฐนะคะเรามี4กรอบประเด็นด้วยกันแต่ว่าเราก็บูรณาการนะคะมีการเก็บทั้งหมด162 ตัวชี้วัดนะคะแต่ว่าก็สพฐ และก็สพฐร่วมกันนะคะนี่ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะท่านผู้ บริหารในส่วนกลางผู้อำนวยการสำนักแล้วก็ตัวแทนจากเขตพื้นที่นะคะได้มาบูรณาการกันก็สรุปว่าเก็บจากเขตพื้นที่เนี่ย24 ประเด็นนะคะ แล้วก็มีการ ประเมินระดับคุณภาพเนี่ย17 ประเด็นนะคะแล้วก็ติดตามแต่ไม่ประเมิน 7 ประเด็นแล้วก็เก็บจากสำนักส่วนกลางสพฐเนี่ย18 ประเด็นนะคะเพื่อลดภาระการรายงานจากสถานศึกษาแล้วก็เขตพื้นที่นะคะถือว่าเป็นการลดภาระ ลดตัวชี้วัดได้ถึง 74.07% นะคะ สำหรับประเด็นการติดตามจากที่ในวง วงเจ็ดสีนะคะเรียกว่าวงเจ็ดสีนะคะก็บูรณาการได้ตามภาพเท่าที่เห็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวสไลด์นี้ เดี๋ยวก็จะมีโอกาสจะได้ส่งให้ทุกท่านได้ดูรายละเอียดอีกครั้งถ้าอยากเห็นท่านถ่ายภาพหน้าจอได้นะคะแล้วมีประเด็นสอบถามวันนี้เราเป็นรายการสดนะคะท่านสามารถ inbox เขียนข้อคำถามหรือข้อเสนอแนะได้นะคะ ประเด็นการประเมินนะคะทั้งหมดเราเก็บจากที่สไลด์ที่ผ่านมาแต่ว่าวันนี้เรามานำเสนอเพียง 12 ประเด็นด้วยกันนะคะประเด็นที่ 1 ก็คือการได้รับการศึกษาที่เหมาะสม ของผู้เรียนนะคะในที่เป็นผู้พิการและด้อยโอกาสนะคะข้อที่ 2 เด็กออกกลางคันข้อที่ 3 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรนะคะข้อที่ 4 การประเมิน พัฒนาการของผู้เรียนปฐมวัยนะคะข้อที่ 5 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 นะคะข้อที่ 6 ส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียนข้อที่ 7 การส่งเสริมการประเมินความฉลาดรู้ตามแนวทางการประเมินพิซซ่านะคะข้อที่ 8 สถานศึกษามี หลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่นนะคะ ข้อที่ 9 การจัดการเรียนรู้เชิงรุกและก็วัดผลด้วยวิธีที่หลากหลายข้อที่ 10 การพัฒนาระบบการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีข้อที่ 11 ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาและ 12 นะคะสร้างความสุขและความปลอดภัยในสถานศึกษาค่ะ
ค่ะจาก 12 ประเด็นที่ท่านผอ.ได้กล่าวมานะคะอยากทราบผลนะคะท่านผอ.ว่าในปี 2567 ที่มีการก็คือมีการเขาเรียกเอาง่ายๆก็คือตัดเกรดเนาะตัดเกรดก็คือเป็นระดับคุณภาพซึ่งน่าจะมีทั้งหมด
ค่ะ
5 ระดับอะค่ะมีผลการประเมินอย่างไรบ้างคะท่านผอ.
ค่ะ สำหรับ การตัดเกรดจริงๆก็ ต้องบอกตามตรงว่าเพราะว่าเรามีการบูรณาการ ทั้ง 4 ประเด็นด้วยกันวันนี้ ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆโดยเฉพาะทางเขตพื้นที่ที่ให้ความร่วมมือรายงานมาตรงตามเวลาแต่ว่าด้วยระยะ เวลาที่จำกัดอย่างเช่นเราให้ท่านรายงานวันสุดท้ายในวันที่ 15 กันยายนซึ่งทางทีมสตผ.ก็ได้พยายาม อ่านอย่างรวดเร็วนะคะด้วยระยะเวลาที่จำกัดเราก็ได้ สรุปมาใน 12 ประเด็นเบื้องต้นอย่างที่นำเรียนไปแล้ว ก็มาดูประเด็นที่ 1 นะคะส่วนประเด็นอื่นๆมาตรฐานเนี่ยเดี๋ยวรออีกสัก ครู่นะคะอีกสักพักหนึ่งอาจจะเป็นเดือนหน้าเราก็จะ ได้รายงานผลให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอให้ท่านดู ในสไลด์นะคะมีทั้งหมด 12 ประเด็น ประเด็นที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของ การจัดการศึกษาที่เหมาะสม ตามความจำเป็นของผู้เรียนที่เป็นผู้พิการและด้อยโอกาสถ้าท่านดูประเด็นที่ 1.1 นะคะประเด็นที่ 1.1 เนี่ยก็ต้อง ชื่นชมเลยว่า ทั้ง 139 เขตอยู่ในระดับดีเยี่ยมนะคะ ระดับดีมากเนี่ยไม่มีแล้วก็มีระดับดีเนี่ย2เขตนะคะระดับพอใช้2เขต แล้วก็ระดับปรับปรุงเนี่ยมี2เขตซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นเพราะการกรอกข้อมูลหรือว่าเป็นเพราะข้อเท็จจริงอย่างนี้เดี๋ยวแต่ละเขตเนี่ยเราจะมีข้อมูลรายละเอียดให้นะคะท่านไม่ต้องกังวลเพื่อวันนี้ที่นำเสนอเนี่ยเราบอกแล้วว่าเรานำเสนอเพื่อการพัฒนานะคะท่านได้ไปวางแผนจัดกิจกรรมหรือทำแผนปฏิบัติการได้ตรงกับประเด็นที่เป็นจุดเด่นและจุดที่ต้องพัฒนาของเขตท่านเองนะคะ
ค่ะก็จากที่ท่านผอ.ได้ขึ้นให้เราดูนะคะก็จะเห็นว่าผลการประเมินเนี่ยส่วนใหญ่ค่อนข้างเป็นสีเขียวในแต่ละประเด็นตัวชี้วัดก็แสดงว่าคือเขตพื้นที่เนี่ยมีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยมแต่ก็ยังมีบ้างในบางประเด็นนะคะที่อาจจะมีทั้งเขียวหรือแดงที่อย่างที่เราเห็นอยู่บางประเด็นมีข้อสังเกตใดบ้างคะท่านผอ.ที่อาจจะเป็นเพื่อเป็นข้อเสนอแนะหรือว่าเป็นอาจจะเป็นคำแนะนำนะคะที่ทางเขตพื้นที่เนี่ยจะนำไปปรับใช้ในปีต่อไปอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาดูข้อสังเกตนะคะข้อสังเกตในการติดตามและก็ประเมินผลการบริหารและก็จัดการของสพฐ.นะก็คือเขตพื้นที่นะคะท่านลองสังเกตเดี๋ยวขอกลับไปสไลด์แรกนะคะท่านลองดูนะว่า ข้อประเด็นที่6ประเด็นที่6ตัวสีแดงเนี่ยจะเยอะสุดหมายถึงว่าอยู่ในระดับปรับปรุงเนี่ยมากที่สุดเพราะว่าประเด็นอื่นๆเนี่ย สีแดงเนี่ยจะน้อยแต่ว่าพอพหุปัญญาของผู้เรียนเนี่ยเรามาดูกันว่า น่าจะเป็นเพราะอะไรนะคะก็คือเนื่องจาก พหุปัญญาสำนักงานเขตพื้นที่ที่ได้รับระดับคุณภาพ1จำนวน61เขตก็ถือว่าสูงที่สุดนะคะในบรรดา12ประเด็นด้วยกันก็น่าจะเนื่องจากข้อที่1ผลการประเมินผู้เรียนระดับป.1 ถึง 6 ที่ได้รับการคัดกรองผ่านระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสวกนะคะน้อยกว่าร้อยละ65นะคะจำนวนถึง40เขตด้วยกันนะคะ ประเด็นที่2ผลการประเมินผู้เรียนระดับชั้นป.1 ถึงม.6 ที่ผ่านการคัดกรองและได้รับการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญารายบุคคลน้อยกว่าร้อยละ65จำนวน13เขตนะคะข้อที่3ไม่ส่งเอกสารและหลักฐานหรือส่งไม่ครบภายในเวลาที่กำหนดจำนวน8เขตนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค้นพบแล้วก็ข้อสังเกตท่านลองไปดูนะว่าใช่เขตท่านหรือไม่พอมาดูยกตัวอย่างประเด็นที่2นะคะ ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานที่ได้ระดับคุณภาพ1เนี่ยมีจำนวน34เขตก็ถือว่าสูงเช่นกันนะคะก็เหตุผลก็คือ1ไม่ส่งรายงาน SAR ของสถานศึกษาในเวลาที่กำหนดนะคะ11เขตแล้วก็มีผล การประเมินภายในของสถานศึกษาในภาพรวมเนี่ยระดับ ดีเลิศขึ้นไปน้อยกว่าร้อยละ 75 22 เขต แล้วก็ไม่ผ่านทั้ง 2 ข้อนะคะจำนวน 1 เขตค่ะ
ค่ะจากภาพรวมนะคะที่ท่านผอ.เนี่ยได้นำเสนอแล้วก็เล่าให้เราฟังนะคะว่ามีข้อสังเกตใดๆบ้างที่เราจะต้องนำไปพัฒนาหรือปรับปรุงในปีต่อไปอะค่ะคราวนี้อยากเห็นผลที่เป็นในนอกจากภาพรวมแล้วอะค่ะท่านผอ.อยากเห็นที่เป็นรายเขตพื้นที่หรือจำแนกรายภาคหรือเป็นเขตมัธยมเขตประถมคืออยากดูว่าในภาพรวมเนี่ยพอจำแนกเป็นรายกลุ่มแล้วมีผลการประเมินแต่ละระดับอะค่ะอย่างไรบ้างอะค่ะท่านผอ.
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวต้อง อันนี้จริงๆ ขออนุญาตเปิดเผยกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็น่าชื่นชม แล้วก็ เราร่วมภูมิใจด้วยกันก็คือ พวกเราเขตพื้นที่ทั้งหมด มี จำนวนดีเยี่ยม เป็นระดับภาคนะคะ ก็คือภาคเหนือเนี่ย 39 เขต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 57 เขต ภาคกลางและภาคตะวันออกนี่ 55 เขต ภาคใต้นะคะ แล้วก็จังหวัดชายแดนเนี่ย 32 เขตนะคะ ในระดับดีมากก็มีภาคเหนือ 16 เขต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 21 เขต ภาคกลาง ภาคตะวันออก 17 เขต ภาคใต้ 7 เขตนะคะ และระดับดีภาคเหนือมี 1 เขตค่ะ ก็เป็นที่น่าชื่นชมว่าเราอยู่ในระดับดีขึ้นไปทั้งหมดค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณท่านผอ.ค่ะแล้วจากผลการติดตามแล้วก็ประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งหมดที่สตผ.ได้มีการติดตามจากเขตพื้นที่ทุกเขตอะค่ะทางสตผ.หรือว่าทางสพฐ.เองซึ่งท่านผู้บริหารเนี่ยท่านเลขาธิการก็ได้ให้ความสำคัญกับผลการประเมินในส่วนนี้ที่เขตเนี่ย
ค่ะ
ได้ร่วมเหน็ดเหนื่อยร่วมในการขับเคลื่อนกับเราเรานำผลการประเมินส่วนนี้ไปใช้เพื่อการใดบ้างคะท่านผอ.
ก็ล่าสุดนะคะ ต้องนำเรียนตามตรงเลยก็คือท่าน เลขากปท.นะคะ ท่านดร.ธนุวงศ์จินดานะคะ ท่านก็ให้เอานำผลเนี้ยไปประเมิน การเลื่อนเงินเดือนของผอ.เขตนะคะ แต่ว่าซึ่งพอมาดูคะแนนเมื่อกี้เราก็ไม่ต่างกัน เพราะว่าเราได้ระดับดีขึ้นไป อันนี้เราก็สบายใจได้นะคะ ก็เราทำงานมา 6 เดือน 1 ปีก็เป็นผลงานของเรานะคะ ก็นี่สิ่งที่สพล.นำไปใช้นะคะ
ค่ะ ก็ต่อเนื่องจากผลการประเมินเราก็น่าจะครบถ้วนนะคะก็คือเราประเมินติดตามประเมินแล้วเรานำผลไปใช้ด้วยนะคะแล้วในประเด็นของพนักงานอื่นของสำนักเราอะค่ะท่านผอ.มีประเด็นใดที่อยากจะฝากให้ทางเขตพื้นที่ได้รับทราบว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปบ้างมีประเด็นไหนบ้างอะค่ะที่อยากให้รับรู้รับทราบอะค่ะ
โอเค ก็มี 2 ประเด็นด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มาช่วย เน้นย้ำแล้วก็มาเป็นเพื่อนที่ดีของทุกๆท่านนะคะ ก็คือร่วมกัน กรอกข้อมูลในอีเมลนะคะระบบอีเมลภายในวันที่ 20 นี้นะคะ 20 ตุลาคมนี้ก็ขอความร่วมมือทุกเขตพื้นที่ให้ความร่วมมือเช่นเดิมนะคะก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าในความร่วมมือนะคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ คลินิกสตผ.ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะไม่ร้องสื่อที่อื่นอยากจะระบาย เรื่องอะไรความทุกข์หรือความไม่สบายใจอะไรก็แจ้งมาที่เรานะคะวันนี้เรามีลูกค้าจำนวนมากทุกปัญหาของท่านเราก็จะส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมีหลายๆเหตุการณ์แต่ว่าด้วยระยะเวลาที่จำกัดเนาะก็ ขอบคุณทุกท่านในความร่วมมือแล้วก็สัญญาว่าทุกความทุกข์ความไม่สบายใจของท่านเราจะร่วมกันเสนอแล้วก็แก้ปัญหาให้ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณท่านผอ.นะคะก็น่าจะครบถ้วนกับภารกิจของสำนักติดตามเรานะคะก็อย่างที่ท่านผอ.ท่านได้บอกก็คือขอบคุณทางเขตพื้นที่นะคะทุกเขตที่ได้ร่วมขับเคลื่อนกับเราแล้วเราก็มีช่องทางในการที่จะสื่อสารกับทุกท่านนะคะก็คลินิกสตผ.ทุกท่านสามารถให้ข้อเสนอแนะในการรับฟังมาช่องทางที่เราได้แจ้งไว้ซึ่งมีทั้งในตัวของเพจ Facebook คลินิกสตผ.นะคะแล้วก็ LINE Open Chat ของคลินิกสตผ.เช่นกันนะคะเพื่อสื่อสารร่วมกันสำหรับช่วงนี้นะคะเกื้อและท่านผอ.สตผ.ท่านดร.กชพันธ์บุญงามสมนะคะก็ขออนุญาตทุกท่านว่าจะ ลากันไปในช่วงนี้ก่อนแล้วเราน่าจะได้มาพบกันอีกบ่อยๆนะคะก็
ได้ค่ะ
ส่งต่อช่วงนี้ให้กับพี่พึ่งต่อสำหรับช่วงนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ